โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับเวครับที่ไม่ชนะวันนี้จะมาเล่นเกมชัวนาโตะ ปูเดน หนึ่งเดี๋ยวดูชื่อก่อน นาโตะสปูเดน Ultimate Ninja Storm 3 Full Blast นะครับผม ต้องอ่านลืมบ่อย วันนี้ผมก็จะมาลอง test กล้องดูว่ามันจะ lag เปล่า นี่เปิดโปรแกรมมันนี่ไปด้วย เปิดโปรแกรมแปลไฟล์ไปด้วยเนี่ย เตรียมจะเอามาเฟียนี่ลง chapter 3นะ ดูดิว่าจะ lag ผมว่า lag แน่เลย ดูวิแววแล้วน่าจะ lag ถ้า lag ช่างแม่งเถอะ นี่ผมเล่นมือนะไม่ได้เล่นแบบคีย์บอร์ดไม่เล่นจอยก็ เล่นได้เมื่อวานเอง เมื่อวานเล่นได้ประมาณ2ตาแล้วก็เลิกพูดจริงเลย2ตายังไม่ได้ไปแตะเนื้อเรื่องเลย
Let the battle begin!
เอาไปดี เล่นจอเล่นมือนะไม่เล่นจอย เอาไป เอาฟินเจน ยัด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  เอา เอา อะไรล่ะ โอ้ยกูจะได้คอมมาเนี่ย ลาซินเจน เอาไปยัดยัดยัด อุ้ยไฟ อะไรนะลืมชื่อแล้วผมไม่ได้ดูนาโตะนานมากเลยอ่ะจริงๆไม่ดูตั้งแต่ตอนที่เทนมันมาถล่มคุโนฮะแล้วก็เลิกเลย เลิกดูมายาวเลยต้องกลับมาดูแล้ว แก้โม ก็แค่มา test เฉยๆนะเอาไปแค่น้ำจิ้มก่อน เดี๋ยวเนื้อเรื่องเดี๋ยวเจอ
Sorry about that.
กัน
I've got the ultimate partner on my side.
เอาคลิปวันนี้ จบแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันเลยในเรื่องต่อไปเลย